ฝันเห็นปลาหมอ ทำนายฝันว่าคุณจะได้โชคลาภเงินทองหรือของที่ถูกใจ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝัน ฝันเห็นปลาหมอ ฝันว่าเห็นปลาหมอเยอะมาก เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นปลาหมอ ทำนายฝันว่าคุณจะได้โชคลาภเงินทองหรือของที่ถูกใจ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน ดูดวงด้านความรัก คนมีคู่จะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก คนรักดูแลเอาใจใส่เก่ง แต่ต้องระวังการทำงานกับชาวต่างชาติ เพราะแฟนคุณอาจจะหึงหวงได้ คนโสดคุณจะได้พบรักกับคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ดูดวงด้านการงานการเงิน หากคิดดีทำดีพูดดี สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นโชคทางการเงิน ลาภลอย แต่ช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการขยับขยายธุรกิจ ให้รอไปก่อน เลขนำโชค แปด ห้า สี่ สอง หนึ่ง สาม แปด สี่ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ฝันเห็นปลาหมอเยอะมาก ทำนายฝันว่าคุณจะมีโชคจากที่คุณยังไม่เคยไป ช่วงนี้มีเรื่องอึดอัดใจ ต้องหาใครเป็นที่ปรึกษา เพื่อรับฟังปัญหา ช่วงนี้ยังมีอุปสรรคเข้ามา ดูดวงด้านความรัก คนโสดจะพบรักเพราะการเดินทาง คนมีคู่ให้ระวังคนรักของคุณกับเพื่อนสนิท ต้องคอยระวังไว้ให้ดีหากทำงานกับชาวต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวงเอานะ ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้การงานยังไม่เป็นไปตามเป้า ต้องใช้ความอดทนพยายามให้มากกว่านี้ การเงินยังไม่คล่องตัวนัก เริ่มมีหนี้สินและผลกระทบกับชีวิตประจำวัน เลขนำโชค ศูนย์ สอง แปด สอง สาม สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า เพื่อนๆเคยฝันเห็นปลาหมอหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ